อ่ะ
อ่า
อัญเชิญ 456ขึ้นมาก่อน
อัญเชิญเลยนะ
ครับ
อัญเชิญเลย
อืม
เดี๋ยวเอาอันนี้ลงก่อนนะ
เดี๋ยวนะไอรอนแมนขอเหยียบกระเป๋าก่อน
เหยียบได้นะแต่แตก
เปลี่ยนจากดมมาเป็นเหยียบแล้วนะ
เหยียบ โมโหไงโมโหเซนติเนล
เออโมโหโมโห
โมโหเซนติเนล
นี่456
กระเป๋าเขาจะมีล็อก
อ่า เฮ้ยกระเป๋าดีอ่ะ
ทุกตัวเลย
พี่
กระเป๋าดี
ดี
อย่างนี้
อืม
พี่ปิดกระเป๋าอ่ะปิดกระเป๋า
อืม
แล้วปิดอันนี้ก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยกระเป๋าเนี่ย
อืม
มันจะมีปัญหาอยู่เหมือนกัน ตรงเนี้ย ถ้ามันขัดอ่ะ
อ๋อไอ้รางเนี่ย
ถ้ามันขัดกันอ่ะมันจะชอบแตก
แตก ไอ้ตรงเขี้ยวตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
ต้องระวังดี
เพราะฉะนั้นถ้ามีกระเป๋าอ่ะเช็คดูหน่อย
ๆเออ
ค่อยๆเล่น
เออใช่ใช่
อันนี้บอกให้ที่เจอมา
อืม
ครับ
เดี๋ยวลืมบอกกระเป๋าไอ้กระเป๋าเฮียเนี่ยแม่งมาก่อนไอรอนแมนจะใช้
เอาจริงป่ะอ้าวไอรอนแมนก๊อปนี่หว่า
อืม
เอ้ยเดี๋ยว
โดหรือว่ามันมาใกล้ๆกัน
หรือ ปี2008ไอรอนแมนภาค2มันปีอะไร
ภาคสอง
ภาคสอง
จำไม่ได้
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
เออ
ภาค1มัน2006อ่ะ
อืม
ก็น่าจะใกล้ๆกัน
หกเจ็ด
ใกล้ๆกันใช่ไหม
เออ
ไม่รู้ใครก๊อปใครอ่ะไปคิดเอาเองแล้วกัน
ใครก๊อปใครอ่ะเออน่าจะเนี่ยสไตล์ไอรอนแมนเลยถือ
<laughs>
ใช่
กระเป๋าเราก็เหยียบ
คล้ายๆเลยสีแดง
ถูกต้อง
ปึ๊บเขาก็
หรือว่าน่าจะมาปีเดียวกัน2008เหมือนกันนะ
เออไม่แน่ใคร
ใครมีข้อมูลในนี่หน่อยไอรอนแมนภาค 2ฉายปีไหน
เดี๋ยวไป search ดูใครมีข้อมูล ทักมาในคอมเมนต์หน่อย อืม
ใช่ครับอ่ะ
เดี๋ยวเราใส่ประกบไอ้นี่ก่อนพี่
ครับผม
เราใส่ให้มันเป็นรถจระเข้ก่อน
เราให้มันเป็นรถ
อันนี้เป็นรถเทรลเลอร์
หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์เต็มเต็ม
อันเนี้ยคือเราใส่วิญญาณไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะมันต้องดิ้นก่อน
อืม
โอ้โหมันต้องดิ้นก่อน
โอ้โหฉันอยากออกไป
อ๋อต้องดิ้นก่อน สบายใจละ อย่างนี้ ตอนแรกอ่ะ มันออกมา1 2 3คือ แดงฟ้าเหลือง
อืม
ครับ
แดงน้ำเงินเหลือง
แดงน้ำเงินเหลือง
แล้ว ตอนที่4หรือตอนที่3หรือตอนที่4อ่ะไอเบอร์4อ่ะกับเบอร์5มันก็มาช่วย
ออกมาด้วย
อ๋อมาเป็นตัวเสริมไอตัวหกยังไม่มา
ตัว6 เนี่ย
ผม
สี่ห้า
มันยังไม่มาเพราะ
ยังไม่มา
มาก่อน
ว่าตอนที่ฉายตอนช่วงแรกๆอ่ะ
อืม
พอเบอร์4ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวนี้มันยังไม่มาใช่ไหม
อืม
อืม
เบอร์4กับเบอร์5มันออกเบอร์4กับเบอร์5มันออกมาก่อนมันยังไม่มาแล้วมัน
อ่า
อืม
ก็จะเอาไอตัว
อ๋อ ใช้เบอร์สี่
เดี๋ยวนะเราเก็บ EngineOh แป๊บนึง
ก็คือมาเสริม
มาใช่
ไอตัวหลักใช่ไหม
ก็คือตัวนี้มันยังไม่มา
อ่าเบอร์สี่มาก่อน
มันจะเป็นเบอร์สี่ก่อน พอเป็นเบอร์สี่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันออกมาเสร็จเราก็คิดว่ามันจะเป็นอย่างอื่นหรือเป็นอะไรที่ไหนได้มันเป็นแขนเสริม
อ่า
อืม
มันเป็นแขนเสริมใช่
เสริมให้ตัว EngineOh
ก็มันก็คือพับเก็บแขนอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
พับเก็บแขนเสร็จปุ๊บบิด แล้วมันเปิดปีกขึ้น
อ๋อแล้วก็อันนี้เสียบ
แล้วมันเอาไอ้เนี่ยพอมันออกมาช่วยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เอาเนี่ยไปเป็นอะไรนะพี่เป็นคล้ายๆแส้หรือเป็นดาบหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่รวมมัน เป็น ใช่เป็น เอาไว้ควงๆได้ครับ
มันน่าจะเป็นคล้ายๆ
เป็นหางฉลาด
อ๋อ
แส้
แล้วเราก็ กางตัวนี้ออกมา
กลางล้อ
อ๋อ
กางล้อออกมานะครับ
กลางล้อมา
ครับ
ตรงนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆหมัด
มาประกบ คล้ายๆมือ
ก็คือเป็นเหมือนมืออะ
เป็นมือกับตรงนี้
มือกำ
มือแล้วติดอะไรสักอย่างที่มันหมุนได้
ครับ
ติดแส้ถูกต้อง
แล้วเราก็ติดเข้าไป
อ่า อืมโอ้โหนี่ก็เพิ่ม option แรกละ
เพิ่ม option
ใช่ เบอร์สี่มันจะเป็นอย่างนี้ก่อน
คืออย่างที่บอกมันจะค่อยๆเพิ่มลูกเล่น
ใช่
จากแรกๆเอ้ยสามตัวไม่มีอะไร ตัวที่สี่มาเฮ้ยมันมารวมได้อ่า
ใช่ แล้วก็ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้า
ไอ้นี่ก็ใช้พับเหมือนกัน
ก็ ไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ถูกต้อง
อืม
เนื่องจากเป็นปืนดูง่ายๆปืนมันจะอยู่ขวามือ
อืม
มันมีที่เล็ง
อืม
ก็เสียบเข้าไปตัวนี้ ทำไมนะครับ
เป็นลำกล้อง
มันชอบหาย
อ๋อ
ไม่มีอะไรอะไรที่ถอดได้ชอบหาย
อ่า
ไม่มีอะไรที่หลุดได้ที่ถอดได้จะชอบหาย
ขโมยมุกมานะครับนี่ครับ
อ่า อ่าอันนี้ก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ครับ 1 2 3 4 5ครับ
ใช่ จะเป็นอย่างนี้
อืม
แล้ว พอตอนหลังพอออกพอใช้โหมดนี้ไปสักพักหนึ่ง
อืม
ครับ
อีตัวนี้ออกมา
ไอตัวนี้ออกมา
ไอเบอร์หกออกมาอ่า
พอออกมาเสร็จปุ๊บ
ไอตัวนี้
อืม
เราถอดแขนก่อน
ไอตัวนี้มันจะพิเศษกว่า2ตัวนั้นนิดนึงมันจะมีชีวิตเป็นของมันเองเลยไม่ต้องมีคนบังคับ
อ่า อ๋อ
ไอตัวนี้
ตัวนี้ไม่ต้องมีคนบังคับ
ไม่ต้องมีคนบังคับเรียกก็มาเลย
อ๋อ มาเลย
เรียกมันก็มาเลยว้าบ
อืม
ใครเป็นคนเรียกพี่
พวกนี้เหมือนกัน
ตัว
ตัวสีแดง
ตัวเอกปะ
ตัวพระเอก
พระเอกป่ะพระเอกเรียก
เอ้ยแต่ไม่น่าใช่ดิเพราะว่าไอ้คนขับมันสองตัวนี้นี่
ไม่ มาประกบเฉยๆเขามาประกบเฉยๆ
อ๋อเหรอ แล้วพอมันออกมาเสร็จมันทำอะไรได้มั่งพี่ตัวนี้
อืม
ใช่มันเป็นมิตรกับสีแดงถูกละ
อืมแล้วมันทำอะไรได้พี่
มันเป็น ตัวนี้ครับ
มันต้องออกมาอย่างนี้ก่อนเป็นหน้าจระเข้
มัน เป็นหน้าจระเข้
อ๋อ
อันแรกเลยมันบรรทุกไอ้2ตัวนี้ออกมาได้
อ่าฮะ อ๋อที่
เป็นโหมด carry
บอกว่ามัน
แคเรีย
carrier
มันเปิดไอ้นี่มันเปิดไอ้นี่ใช้เปิดไอ้นี่ปึ๊บ
มันเปิดปุ๊บ
แล้วก็ไปวางได้ใช่ไหม
แล้วก็ไปวาง
แล้วเปิดไอ้นี่
อ๋อแล้วก็วางพวกนี้เข้าไป
รู้สึกมันจะใช้ไอ้นี่อยู่หลังมั้ง
ไอ้นี่อยู่นะไอ้นี่อยู่นะ
ไอ้นี่อยู่หลัง
อืม
แล้วก็ยกไอ้นี้ขึ้นมา
ใช่ไหมอ่าก็
ใช่ครับ
ประมาณนี้
คือเหมือนเป็น
เฮ้ย
car carrier
ใช่
อ่า
ใช่ครับ
แล้วมันยังไม่รวมร่างสักทีเดียว
อ๋อ
มันยังไม่รวม1 ถึง 6
ยังไม่รวม
มันรวม4 5 6ก่อน
อ๋อ
4 5 6ใช่ ของตัวมันเอง
ก็คือสามตัวเนี้ยรวมร่างเป็นหุ่นผู้ช่วยละ
ใช่ ใช่
ใช่
อ่า
โอเคอ่ะมาทีนี้
อ้าวจัดเลยเอก
รวม4 5 6ก่อน
4 5 6 นะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็เก็บมันให้หมดนะครับง่ายๆแล้วก็
อืม ครับ
ดึงหลอก
เพิ่งรู้นะว่ามันเป็นหน้าจระเข้
<laughs> แล้วก็กางมันออกมานะครับ เราก็ยกมันขึ้นมาเลย เดี๋ยว
ยกขึ้นมาเลย
ตรงนี้ยกขึ้นมาเลยนะครับ
นี่นี่นี่ นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้
จะมี
มันอย่างนี้ ถ้าเป็นการบาโออันนี้โหมดรถใช่ไหมถ้าเป็นการบาโออย่างนี้
อ่า
อ๋อ
นี่
เอาพลิกด้าน
พลิกด้าน
พลิกด้านใช่แล้วตรงนี้แยกขาออกมา
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วก็
แยกขา ก็จะเป็นที่ยืน
ที่ยืน
ยืนละ
แล้วก็เอาไอ้นี่ออกมาไอ้เหี้ยนี่โคตรสำคัญเลย
อืม
อืม
ไอ้นี่สำคัญมาก มันชอบหาย
หายก็จบ
มันชอบหายแล้วก็กางมันออกมานะครับ
พับลงมา
อันนี้ก็เป็นหน้าอก
ปั๊บ
ใช่เป็นหน้าอก
เป็นหน้าอก
อืม อันนี้ก็บิดเพื่อเตรียมใส่แขน
บิด
ใช่
อ่า
แล้วผมจะบอกไอ้ตรงนี้แม่งโคตรแข็งแรงเลย
อืม
อืม
ผมยังไม่ค่อยเจออันนี้บิดแล้วหักนะ
อืม
คนบิดหักแม่งต้องมือหนักมาก
เดี๋ยวลองดูนะ
ได้
ไม่เป็นไรสายลมเขาไม่เคยบิดก็ให้เขา
<laughs>
<laughs> ไม่ไร
บิดไป เพราะยังไงเขาหิ้วกระเป๋ากลับอยู่แล้ว อ่ะทีนี้
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
เดี๋ยว
แล้วก็ใช้
ทีนี้
ไอเนี่ยเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ก็ทำเป็นเหมือนที่ไปประกอบรวมกับตัว
ใช่ก็เป็น แขนถูกต้อง
1ของ 3ถูกป่ะล่ะ
ถูกต้อง
อ่า
อันนี้ใส่ด้านนู้น
สายดมขอเสียบ อ่า
นี่ครับ เป็นลำกล้องปืน
นี่ไง
ปึ๊บ
ปึ้ง
แล้วนี่ อันนี้คือ point สำคัญ
เดี๋ยวนะหัวมันเล็กนิดเดียวเอง
อันนี้คือ point สำคัญ
นะเป็นหมวกมัน
ไว้สำคัญที่ว่า
ถ้าเป็นกันบาโอ
อืม
ต้องใช้หน้านี้ หน้านี้
อ๋อ
แล้ว หน้านี้เนี่ยถ้าตรงนี้หายก็ มันหลุดได้
เรื่องใหญ่อีก
หลุดได้อีก
โอ้โห
หลุดได้
อ๋อ
อันนี้มันหลุดได้ถ้าหายก็ไม่โออีก
อ๋อ จบข่าว
ก็คือ อย่างนี้ เคยเห็นหน้ากากแพงกว่าตัวหุ่นไหม
อืม
โอ้โห
เมื่อก่อนสมัยก่อนลงขายกันหน้ากากแพงกว่าตัวหุ่นนะ
ขายหน้ากากนี่แพงกว่าหุ่นเหรอ
หน้ากาก
ใช่ อ่ะแล้วเราก็ใส่ลงไป มันใช้กดลงไปเลย
ก็ ชื่ออะไรนะกันเบา
กันบาโอ
กันบาโอ
กันเบา
กันบาโอ
หน้ามันก็จะเหมือนไอพ่นอะไรอย่างนี้หน่อย
อืม
ท่อ
อืม
ไอเสีย
แล้วก็
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็เป็นหุ่นสองตัว
แล้วมันก็เป็นหุ่นสองตัวออกมาช่วยกันสู้ก่อน
อืม
พอสักพัก
เอาไหม
เหมือนเดิม
เฮ้ยเพิ่งรู้รวมร่างได้
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
สู้ชาวบ้านเขาไม่ได้
สู้ไม่ได้เขา
สู้สัตว์ประหลาด
โอ้ต้องรวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายแม่งลุมสกรรม
ลม รวมร่าง
แปลกใจตรงที่ว่าสองตัว
อืม
สู้สัตว์ประหลาดตัวเดียวไม่ได้
เออ
อืม
แต่พอมันเอาสองตัวมารวมร่างเป็น1 ต่อ 1อ่ะแม่งเสือกสู้ได้
เก่งเลยใช่ไหม
อืม
มันเก่งยังไงก็ไม่รู้ก็มันก็แต่แบกขาโตๆกับมีปืนห้อยๆมันไม่รู้มันจะเก่งยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ เอานา
เก่งเฉยเลย
งั้นรวมเป็น รวมเป็น1 ถึง 6 1 ถึง 6มันใช้ชื่ออะไรนะพี่ผมจำไม่ได้
6 G6
G6 G6 ใช่ใช่
G6
G6 G6
ใช่
คือเขาจะใช้โค้ดว่าถ้า1 ถึง 6ก็ G6
G6
แล้วก็พอ
ง่ายๆ
เยอะๆก็ G นู่น G
G
G9
นี่ไปใช่ไหม
G12
อืม
R โอเค
อ่า
โอเค
EngineOh G6
NG6
G6 คือ G6 โหมด
ใช่
ปึ๊บ เราก็เก็บเข้าไปนะครับพับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เราเก็บขึ้นไปนะครับ
คุณเดินผ่านตรงนี้ไม่ได้นะครับ ผมกำลังถ่ายทำรายการอยู่นะครับ
พี่ห่วงห้ามนะครับพี่ห่วงห้าม
ครับผม ที่ห่วงห้ามนะครับเดี๋ยววันไหนผมจะขีดเลยครับวันไหนผมถ่ายนี่ผมจะไม่ให้ใครเดินมาตรงนี้ครับ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่ครับ เราไม่นิยม background ร้านอื่น ทอยละทม
นี่แล้วก็เก็บเหมือนเดิม
อันนี้ทอยละทม
ทอยละทม
ทอยละทม โอเค
ก็คือ1 2 3อ่ะเหมือนเดิมไม่ได้แยกอะไรมันใช่ไหมแต่4
อืม
5 6ก็แยก
ใช่ครับ
อ่า
ถึงช่วงแยกนะครับแล้วก็พับเข้าไป
เพื่อที่จะรวม อืม
ให้เป็นแบบนี้
อืม
เหมือนตอนมา
อ่า
แล้วเราก็หักเอวขึ้น
โอ้
ก็คือแยกโอ้โห
ปึ๊บโอ้โหแยก
Black Baker เลย
back breaker
หักเอวอีกแล้ว
หักเลย
หักเอวอีกแล้ว
แล้วก็ ทำเป็นโหมด
อันนี้น่าจะเป็น
จระเข้ปั๊บ
ขา
ใช่ครับ
ถูกไหม
แล้วก็พับ หน้าเท้า หน้าแข้ง
อืม
อืม อันนี้ขึ้นมาเป็นนักแข่ง
อ่า
ครับ
เป็น
แล้ว
อันนี้ก็
เหมือนรองเท้าบูท
ก็เปิด
เป็น
ใช่ครับ
แล้วก็มีที่รองหลัง
รองเท้า
แล้วก็มีที่ส้นเท้า
อ่าอืม
สำคัญชิ้นพวกนี้จะหาย
อ่าอ่าอ่า
4 5 6เนี่ยจะมีปัญหาตรงนี้ เบอร์6กับเบอร์6จะมีปัญหาตรงนี้
เบอร์หก
แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรก็เปิดไอ้นี่ขึ้นมาแค่นั้นเอง เหมือนกันเปิดขึ้นมาแล้วก็พับไอ้นี่ขึ้นมา
ก็คล้ายๆกัน
เหมือนกัน
คล้ายๆกัน
สองฝั่ง
คล้ายๆกัน
ให้เป็นหน้าแข้ง
เหมือนเป็นหน้าแข้งอย่างนี้เหมือนกัน
ถ้าเป็นหน้าแข้งแล้วก็เปิดส้นเท้า
ใช่
ครับ
แล้วก็
แล้วก็เสียบเข้าไปปะ
ทีนี้เวลาใส่ ซ้ายกับขวานี่มันจะมีแยก เราดูเดือย
อืม
สองจุดนี้
อืม
มันก็จะมีเดือยสองจุดนี้เหมือนกัน
ต้องดูให้ตรงกัน
ใช่
รับกัน
อ่ามันจะรับกันพอดี
มันจะรับกัน อันนี้มันจะอยู่
มันจะรับกันพอดี
ขนาดขนาดมันจะเข้ากันพอดี
ข้างซ้าย
ครับ
คือใส่ผิดก็ใส่ไม่เข้าอ่ะ
อันนี้จะอยู่ข้างซ้าย ถูกต้อง
ข้างซ้ายถูกต้อง
ต้อง
เอาเลยครับ
อันนี้จะอยู่ข้างซ้ายนะครับ
ใส่ลงไปที่เดือย
มันจะเป็นเดือยสองข้าง
พับไอ้นี่ก่อน พับเท้า
พับเท้าให้มันเข้ากันโอ้
พับเท้าก่อน พับเท้า
ปลดปลายเท้าเข้าไป
กดปลายเท้า
แล้วก็จิ้มปึ๊บ อ่า
แล้วให้มันดังกึก
กลึกกลึก
พอใส่กดลงไปเสร็จปุ๊บแล้วหักมันนิดนึงแล้วเดี๋ยวตัวมันจะมีเขี้ยวตัวนี้ล็อก
ตัวเขี้ยวมันจะล็อก
อยู่
ล็อก
เข้าไปเอง
ข้างใน
เอาสองด้านเข้าไปก่อน
ถูกต้อง
เข้าทีละด้าน
แล้วก็ใส่ปืน
อันนี้ก็เหมือนเดิมสิ
เหมือนเดิมใช่ครับ
ถูกต้อง
มัน
ก็คือ
กึ่งร่างเดิมออกมา
ล่างล่าง ล่าง1 2 3 4 5
1 2
ใช่
ใช่ไหมแค่
3 4 5 ใช่ครับ
ก็เสริมเท้าไป
เพิ่มเสริมเท้าไป
แล้วก็
แล้วก็
มีหน้าใหม่
เอามีหน้าใหม่เปลี่ยนหน้า
มีหน้าใหม่อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยที่ว่าหน้ากากมันจะแพงกว่าตัวหุ่นนะครับ
โอเค
อ๋อ
อ๋อ ก็คือหน้ากากเดิม
นี่เรียกอะไรนะ
G6
G6
EngineOh G6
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 งอ
อ๋อ เท่ไหมครับ
มาคู่กับกระเป๋า
กระเป๋า สำหรับ1 ถึง 6
1 ถึง 6
1 ถึง 6เนี่ยมาอย่างเงี้ยครบถือไปเล่นได้
ถูกต้อง
ตรงนี้จะ
ถ้าตอนเด็กๆถืออย่างงี้
ตอนเด็กๆถืองี้ครูก็ยึดดิ
มึงเอาอะไรมาโรงเรียน
โดนไปกี่ตัวแล้วครับ
ครูก็ยึดแต่สิถืออย่างนี้ก็หวานครูเด็
ไม่เหลือไม่เหลือ
ครูบอกว่า
ดี
เธอเอาของมาเล่นอ่ะโรงเรียนอ่ะฉันยึดนะคราวหน้าเธอห้ามเอาของมาเล่นโรงเรียนนะ
อ่า
พอยึดเสร็จปุ๊บแล้วครูเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปให้ลุกเล่น
คืนก็ไม่คืนครูก็หิ้วกลับไปให้ลูกเล่นเด็
สวยเด็
ไอเด็กคนนั้นก็โดนยึดก็ซวยไป
น้ำตาไหลเลยน้ำตาจี้ไหลเลยเนี่ย
งงเลย
อย่าไปทำอย่างนั้นนะครูนะอย่าไปทำอย่างนั้นนะยึดแล้วก็คืนก็ต
ใจร้ายนะ
อ่าฮะ
อนกลับบ้านนะอย่า
คืนตอนเลิก
อ่า
ก็คืน
ไปยึดเด็กนะทำร้ายจิตใจเด็กนะ
ครับ
ตรงนี้มันก็เนี่ยมันก็มี
มีบอก
หกร่าง
ใช่
มีบอก
ใช่
อธิบายพลังอธิบายอะไรไป
เมื่อก่อนไม่มี translate
อืม
เดี๋ยวนี้มี translate เลยเอาส่องได้เลยมันแปลว่าอะไร
เออ ถ้าเมื่อก่อนนี่ไม่รู้คืออะไรเนี่ย
ใช่อ่านไม่ออก
เดี๋ยวนี้เอากล้อง
ส่องได้เลย
ส่องได้เลย
ส่องแล้วก็แปลสด
แต่แม่งแปลก็ไม่ค่อยตรงหรอก
เออแต่พอเข้าใจได้
อืม
<laughs> โอเคโอเคโอเค
พอเข้าใจได้โอเค
ใช่
อ่ะวันนี้ EngineOh เรียบร้อยเดี๋ยว ไม่มีอะไรเนอะตัวนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรแบบที่มันจะต้องระวังแบบน่ากลัวมันก็มีแบบของหาย
ใช่
อืม
จะเป็นของหายกับกิ๊บหักนิดหน่อยแค่นั้นเองคือเล่นได้
มีแค่ของหาย ครับ
อืม
เล่นสนุกเล่นสนุกเลยเดี๋ยวตรงเนี้ยเพิ่งจะ
แต่แข็งแรง
G6
G6
อืม
มันได้ถึง G12
อืม
G12 เลยโอ้ยังมี
เดี๋ยว จะมาทำต่อเดี๋ยวจะมาทำต่อ
อีก 6ตัว
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราไล่ตัวอื่นที่ไอ้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าไอ้นี่เดี๋ยวเราจะมาทำต่อให้ดู
ไล่ โอเค
จ้ะ
โอเค
ครับ
อันคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้ด้วยแล้วกันครับ
ที่ช่อง
RoboCafe คร
โอัเค
บ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ